สวัสดีครับ จากเพจ 39 Custom นะครับ วันนี้จะมารีวิว SR 400 นะครับ ทรงเดิมปี 1993 นะครับ เดี๋ยวมาดูโดยรอบกันนะครับ ก็คันนี้เดิมๆนะครับ ก็มีของแต่งอยู่ไม่กี่ชิ้นนะครับคันนี้ เน้นเดิมนะครับคันนี้ สภาพโดยรวมก็โอเคอยู่นะครับ เกิน 80% นะครับคันนี้ โอเคครับผมมาดูรายละเอียดนะครับ ก็ล้อหน้าเป็นดุมดำนะครับ อันนี้ชุบโครเมียมมานะครับ ก็มีลอกบ้างนะครับ แต่ไม่เยอะ ตัวยางนะครับ ยางหน้าเป็น IRC นะครับ ดอกก็นี่นะครับ ดอกก็เยอะอยู่นะครับนี่ล้อหน้าเป็น D.I.D. Japan นะครับ แล้วก็ทำสีดำมา ตัวหุ้มโช้คนะครับ ไม่ขาด ยางหุ้มโช้คไม่ขาด ไฟหน้าก็มีรอยตัวนี้นิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้น่าเกลียดครับเนี่ย ไฟเลี้ยวไม่หักนะครับ ต่อไปมือเบรกมือคลัตช์ไม่หักนะครับ แล้วก็กระจกคมแต่ง ตัวนี้ถ้วยนะครับ ถ้วยก็ไม่มีรอยล้มนะครับ แต่มีรอยสติกเกอร์นิดนึง โอเคครับ ไปมาดูไมค์วัดรอบ ไมล์ความเร็วขึ้นครบนะครับ จับทริปใช้ได้ปกติ นี่นะครับ แบตมีนะครับคันนี้ ก็มาดูชุดสีกันนะครับ ชุดสีนี่เดิมๆญี่ปุ่นนะครับ ก็มีรอยบ้างกับการใช้งานนะครับ รอยจุดๆพวกนี้ครับ ไม่ได้น่าเกลียด นี่นะครับ เดิมๆญี่ปุ่นเลย ก็มีตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องแต่งนะครับ แต่ตอนนี้ใช้ไม่ได้ละเสีย เพื่อความสวยงามเหมือนกันนะครับ ก็กระเป๋านะครับ ก็มีตัวนี่นะครับเดโทนาตัวปิดกล่องเครื่องมือ เบาะไม่ขาดนะครับ เบาะใหม่แล้วก็แก๊ปมีรอยนี้นิดหนึ่งนะครับ รีวิวให้ครบๆเลย เรามาดูกระเป๋าฝั่งนี้ ชุดสีเป็นญี่ปุ่นแท้นะครับ แล้วก็ถังฝั่งนี้จะมีรอยลอกยิ้มนิดนึงนะครับ ถ้ามองถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะครับนี่ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ นี่นะครับให้ดู โอเคครับ ต่อไป ท่อเป็นท่อเดิมนะครับคันนี้เสียงนุ่มๆเลย ก็เครื่องนะครับแห้งๆไม่เยิ้ม นะครับคาบูก็ เจ้าของเก่าเบิกใหม่มานะครับแล้วก็ จริงๆต้อง ผมลองแล้วนะครับขี่ได้ประมาณ100ขึ้นอยู่นะครับแต่ ถ้าจะให้เนียนๆก็ ไปไล่ นมหนูน้ำมันนิดนึงนะครับ จะได้แบบ smooth เลย โอเคแล้วก็ดูโช้คกันนะครับ โช้คเดิมนะครับโช้คหลังเดิมไม่รั่วไม่ซึม โอเคไฟท้ายเดิมนะครับขายึดไม่หัก โช้คฝั่งนี้ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไปดูยางหลังก็ IRC นะครับ ล้อทำสีดำมาแล้วก็สเตอร์นะครับ สเตอร์นี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ ซันสตาร์ ดอกเต็ม ฟันเต็มนะครับโทษที โอเคพักเท้าหลังมีครบนะครับ ฝั่งโน้นก็นะครับ โอเคเครื่องฝั่งนี้ นะครับ โอเค ต่อไปมาดูเอกสารนะครับ ตัวนี้เป็นเอกสาร สรรพสามิตนะครับแท้นะครับเช็คแล้วไม่ในระบบ ก็ท่านไหนอยากดูไฟล์ในระบบก็ทักมาได้นะครับเดี๋ยวส่งให้ดู นี่นะครับใบแท้เป็นรุ่นเก่านะครับอันนี้ อินวอยหายนะครับแต่เหลือแต่สรรพสามิตในระบบก็ ถ้ามีใบนี้ก็คุ้มหมดนะครับ ไปมาดูเลขเครื่องกันนะครับ เลขเครื่อง 2H6 no number นะครับ ตัวนี้ 2H6 no number เดิมๆนะครับ ลายตัว น้ำมันอยู่ครบนะครับ ไม่ได้ลบ เลขต่อไปมาดูเลขคอนะครับ เลขคอเดิมๆนะครับ 1JR286755 นี่นะครับ 1JR286755 นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาฟัง คลิปเสียงนะครับ ลืมไปครับมาดูระบบไฟก่อน นี่นะครับ ไฟติดครบนะครับ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟสูงไฟต่ำติดครบนะครับ โอเคไฟท้าย คันนี้เบรกหลังติดนะครับผมเหยียบให้ดู นี่นะครับ โอเค มาดูไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ครับไฟสถานะก็ติดครบนะครับ ไฟเลี้ยวขวา โอเค แตรดังนะครับ แบตมี โอเค ฟังคลิปเสียงครับ เครื่องเย็นๆนะครับ เครื่องเย็นนะ ก็ เดินเบานิ่งๆนะครับคันนี้เสียงนุ่มๆไม่ดัง ไมล์วัดรอบขึ้นครบนะครับ บิดติดมือนะวันนี้ ไม่ควันนะครับ ฟังเสียงเครื่องครับ ถ้าท่อเดิมมันจะได้ยินเสียงวาล์วชัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูเดินรอบกันอีกทีนะครับ ก็รีวิวทุกจุดนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับผม ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ